ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້ ທັງລຸງບອຍ.
ບໍ່ວ່າຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ <laughs> ບໍ່ວ່າຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດ. ໂອ້ຍ ໝາ <laughs> ເພິ່ນອາລົມດີ ຫາກະນອນຫາກະຕື່ນ.
ໂດຍ ນອນຫາກະຕື່ນ.
ພົບພໍ້ກັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງສາວບັວໄລເນາະ. ເຮົາມາສົ່ງເຂົ້າປຸ້ນ.
ສົ່ງເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້
ພໍ່ກັບແມ່ ນ້ອງແພດຕີ້ ນ້ອງໂດນັດ. ມາພໍດີເພິ່ນອັນ ອຸ້ຍ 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 ພໍດີເພິ່ນອັນຕື່ນ. ອັນນີ້ກໍໄປນຳແມ່ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນ. ແມ່ເພິ່ນຍັງເອົານ້ອງກິນນົມ. ເພິ່ນກິນອີ່ມ ເພິ່ນກິນອີ່ມເລີຍ. ວັນ ເຮີ້ຍ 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 ຊັງເດ້ ຄົນອີນາງເປັນຕາຊັງເລີຍ. ແພດຕີ້ ເອົານ້ອງໄປລູກ ໃຫ້ແມ່ໄປກິນເຂົ້າປຸ້ນໄປລູກ. ຂຶ້ນໄປຢູ່ເທິງພຸ້ນລູກຫຼ້າ. ນ້ອງຊິ ອ້າວ ນ້ອງກະດີ.
ນັ່ງຂ້າງໜ້າພີ້ ນ້ອງໄດ້ຕຸ່ມ ຫາແນວມາໃຫ້ນ້ອງຫຼິ້ນ.
ຍັງ ຍັງ ຍັງ.
ນ້ອງເດ້ ເດີ ຈັບນ້ອງຈັບດີລູກຫຼ້າ ເອົານ້ອງນັ່ງໄວ້ລູກ.
ຫາກໄດ້ແຂງແຮງແທ້ໆ ອັນນີ້ກໍດີ.
ດຽວແພດຕີ້ຊິເອົາບໍ່ແພ້ ເອົານ້ອງ
ຊິເອົານ້ອງບໍ່ແພ້ແລ້ວແພດຕີ້ເອີຍ.
ດຳນາຄືຊິເອົາບໍ່ແພ້.
ໂອ້ຍ ຊິໄດ້ເຈຍໄປນຳຊະບໍ່ຈັກ.
ເອີ ພໍດີຊິຍະ ພໍລືມ.
ເອີຍ ພໍດີຊິຍະ
ຊິໄປເປັນ.
ແມ່ນ. ອະຈຸງຈຸງຈຸງ ອະຈຸງຈຸງຈຸງ ຄົນອີນາງເປັນຕາຊັງແທ້ນີ້ຮະ. ເອີ ເພິ່ນເວົ້າເປັນ ເວົ້າເປັນ.
ນັ່ງແມ່.
ເອີ ເພິ່ນເວົ້າກໍເປັນ. ເພິ່ນນັ່ງແມ່. ຢ່າອຸ້ມນ້ອງລູກ ຈັ່ງໃດນັ້ນພານ້ອງລູກ. ຢ່າຮ້ອງເດ້ ອະດາ ໂອ້ຍ ຫຍອກກັນເອົາ.
ຕື່ນຊິຫາວ່າເມື່ອນຳ
ຍັງຢາກລົງຢູ່ບໍ່? ບໍ່ ຍັງຢາກໄປນຳປ້າຢູ່. <laughs> ມັນກໍຢາກໄປແລ້ວ ໝູ່ຢູ່ພຸ້ນກໍນະ ເໜື່ອຍ ໄອ້ກະດັກໄປ. ຫັນມາດູແພດຕີ້ ດຽວມາ ມາດູ.
ລົງນຳແລ້ວແພດຕີ້.
ກິນອີຫຍັງລູກ?
เอาน้องให้แม่ไปกินข้าวปุ้น ให้แม่ไปกินข้าวปุ้น ให้แม่ เฮ้ย เป็นตาซังเด้ เวลาตื่นนอนก็แนวนี้แหละเด็กน้อย บ่งอแงบ่อันนั้น เลี้ยงง่าย มีหำบางอย่างน้องบ่นี่ โอ้ย จักไปเฮ็ดเวียกพี่ซัง
คือฝนอยากตกอยู่เนาะ
แม่น ครึ้มๆ ฝนตกใส่บุญบ้าน อะบึ้งบ้าง บึ้งบ้าง อะบึ้งบ้าง บึ้งบ้าง อะบึ้งบ้าง บึ้งบ้าง น้องล้มเด้อลูก จึง ดึง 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 โอ้ เอาน้อง หางน้องได้แข็งแฮงแท้ๆ อุ้มก็จะสิบ่ไหว เอาน้องนั่งลงก็ได้ลูก
คือเอานั่ง
<laughs> ว่าสิเอาน้องนั่งหั่นนะ สิเอาน้องนั่งหั่นนะ ทางนั้นกินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นนำหลานเด้อ กับน้องนัท
ทางนี้เอาน้อง พ่อเพิ่นกินอิ่มแล้ว เอาน้องให้แม่ ให้แม่กินข้าว จักหน่อยจังลง สิลงนำอยู่
บ่ บ่ บ่
หัวอีกได้ น้องก็หัวอีกได้ หัวอีกได้นี่
เตรียมตัวเด้อ เขาว่าขึ้นมา เอาบักโดนัทเมือผู้เดียว อาจีนให้อยู่พี้
เปลี่ยนโต สิเอาน้องโดนัทเมือนะ
คนกินแล้วเขาก็มาส่ง เขาก็บ่เมือ
กินอิ่มอยู่บ่ หรือว่าบ่ทันอิ่ม คันบ่ทันอิ่มเดี๋ยวลงนำ บ่คิดฮอดแม่แพบ่ หึ
เป็นบักแซมอีกแล้ว
บ่
บิดซ้ายบิดขวาบ่ต่อ
หึ บ่คิดฮอดแม่แพบ่ คิดฮอดแม่แพ โดนัทเอ้ย หันน้องมาพี้ติลูก อันนี้เขาหันไปทางใดก็ไปทางนั้น อันก็ดี โอ้ย ให้กูหัวหมอลำบ่ เว้ย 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 ซังเด้ เล่นกันได้แนวเล่นกันได้ถุงเล่นเบิดมื้อ เล่นได้เบิดมื้อเลย บ่ 5 เดือน 6 เดือนเลยเนาะ 6 เดือน 6 เดือนปลายเลย นั่งได้ยังปุ๊
เดือน 7 เกือบเบิด
โอ้ บ่ทันฮอดปีเจ้าว่าย่างซะบ่จ๊ะ
ตอนยังน้อยเฮาก็วิดเดือนไฟเดือนเย็น เฮายืนน่ะทกแข้งปัก เฮ็ดนั่นน่ะ
เพิ่นเล่นผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินอิ่มเลย กินอิ่มแล้วนี่ กินอิ่ม <laughs> ช่างดิ กินอิ่มเลย แพทตี้สินอนหลับเลย เส้นข้าวปุ้นอืดเลยสินอนหลับเลย คันนอนหลับก็บ่ได้ลงไปนำ เอาข้าวปุ้นมาส่งพ่อกับแม่กับน้อง นี่ นี่ เด็ดงอมๆ แงมๆ ยังเต็กได้เดียวนี่มันเงียบเนาะ เงียบ
เข้าห้องเที่ยวสนั่น
แถวนี้นะ เออ อะโถ่ นั่งได้นั่งหมั่นได้พี่น้อง เพิ่นอยากเอา เพิ่นเอาบ่ได้ ทางนั้นน่ะนอนเลย ไปล้างแข้งไป มันได้แข้งลายจ้ะ น้องเพิ่นสิ ลูกเพิ่นสิตก เอ้า
เฮ็ดหยังก็
อ้ายนั้นสิตกเถียง อ้ายนั้นสิตกเถียง แพทตี้สินอนหลับแล้ว แพทตี้หลับแล้ว
หลับแล้ว
ยังสิสั่งตาย เอ้า เอ้า
หลับแล้วแพทตี้
แพทตี้หลับแล้ว เอาน้องเพิ่นหลับ ไผสินะ นอนนั่งดีๆ ลูก นำมา ว้าย โดนัทน้อย โดนัทน้อย อันนั้นไง จังได๋เพิ่นสิหงายหลัง เอ้า เอ้า เพิ่นอยากมา เอ้า เฮ้ย เพิ่นสิมา โอ้ โอ้ สิคาน โอ้ โอ้ สิคาน โอ้
ไปบักโดนัทเมือ ไปเมือ ไป แพทตี้
แพทตี้ยังมาเอา ยังไปหยาดแม่กินอยู่ โห ยังไปหยาดแม่กินอยู่ ไปกินอาดแม่กินผัดปลาน้องดูคนเดียววะนี่ อันดูคนเดียว ผู้หญิง บ่แม่นผู้หญิงเด้อ ผู้ชายเด้อนี่นะ หากใส่เสื้อผู้หญิง
เสื้อคุโนะให้หลาน
เสื้อคุโนะ
คุโนะได้เสื้อมาให้หลาน
เด้อ เด้อ มันสิจับ โอ้ย จับ
ยังตกลงมา
โอเคพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องสาวบัวไลแหน่เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย <coughs> ขอขอบคุณขอบใจ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อป้าลุง นั่งตะหมอพุ้น นั่งเรียบร้อยอีกพุ้น โอ้ย